จริงหรือไม่ ATLAS เคยมีเรื่องราวชกต่อยกันจนอีกคนหนึ่งคิ้วบวมมาแล้ว จริงหรือไม่ครับใครจะเป็นคนตอบก็ได้
อ่ะจริงจริงครับจริง
จริงครับ
จริง
คุณคือคนต่อยเขา
ผมโดน
มันยังไง
นายโดนอะไร
เล่าสิ
ใครอ่ะ
มาคือเราแกล้งกันคือผมจะแกล้งตกใจแบบแห่ใส่มิวออน แต่ว่า คือเออร์วินเป็นคนคิดแล้วเป็นคนให้ผมมาแกล้ง ผมก็โอเคได้
ตอนกลางคืนเลย
ตอนกลางคืนแบบเพิ่งซ้อมเต้นเสร็จแล้วก็เพิ่งดูหนังร่างทรงกัน
กำลังกลัวเลยอ่ะ
แล้วเป็นแบบเป็นมุมอะฮะห้องน้ำอยู่นี่มิวออนก็เดินผมก็แอบ เดินมาปุ๊บผมก็แห่แล้วก็เฮ้ยตุ้ม เรียบร้อย
โอเคพี่นี่รู้แล้ว เราตั้งใจจะซัดเขาอยู่แล้ว
ผมเป็นคนกลัวผีอยู่แล้ว
ไม่แต่กลัวมันต้องหนีดินี่มันเราต่อยผีเหรอลูก
จังหวะนั้นเรามี
ถ่ายคลิปไปด้วย
ต่อยพี่นะ และลูกก็ขอโทษขอโพยกันไป
ใช่ใช่ใช่ก็ตลก
แค่นั้นเลยแค่นั้นเลย
เดี๋ยวนะแต่งงว่าคุณอยู่บ้านเดียวกันด้วย
อ๋อใช่
ครับใช่ครับใช่
อ๋อพักอยู่บ้านเดียวกันนะ
ไปอยู่บ้านใครอ่ะ
บ้านมิออน
มิออนครับมิออน
แล้วเรายอมให้เขาข่มแล้ว
เฮ้ยนาย บ้านก็บ้านเราเฮ้ยนาย ให้ทุกคนมาแล้วเรามาร้องไห้อยู่ในบ้านเราเหรอวะ
คือคุณดูเห็นเขามีความอินเตอร์ไหม หนึ่งในนี้ไหมเป็นคนอีสาน
เฮ้ยเดาดีกว่า เดาดีกว่า
เออวินหรือเปล่านะ อีสานมีกี่คนเราต้องอย่างนี้ก่อน
จริง
จริงมีอีสานกี่คน
อ่ะแล้วอ่ะพูดอีสานสองคนโอเคเดี๋ยวพี่นี่เดา
สอง
ถ้าเราวัดไม่ได้เราลองเปิดดนตรีไหม
เออได้
เพราะดนตรีอีสานขึ้นเนี่ยผมว่าใส่เลือดอะ
ใส่เลือดมันต้องมา
ใส่เลือดมันต้องขึ้นอะอะไรเนี่ยขอดนตรีอีสานหน่อยดิ
ใครรู้ตัวว่าเป็นคนอีสาน ลุกขึ้นมา
สองคนนี้เหรอ
ใช่ใช่คนอีสานครับ
อุ้ย
งงอะสิ
อุ้ย
เราเห็นแล้วนะว่าหัวหน้าวงเราเต้นขนาดนี้ไม่ต้องเกรงใจกันแล้ว ไม่ต้องเกรงใจกันแล้ว
คนอีสาน
คนอีสาน
แมนครับ
คนมันใดดิ
ขอนแก่นครับ
โอ้คนขอนแก่นภูมิล่ะลูกภูมิคนที่ไหน
ผมพูดไม่ได้ครับผมโคราชครับ
โคราชโคราชกับขอนแก่น
ทำไมตอนอยู่ด้วยกันสองคนไม่พูดอย่างเงี้ย
จริงเหรอเวลาคุณคุยกันคุณคุยเสียงในฟิล์มเหรอคุณคุยภาษาอีสานเหรอ
อีสานไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
แซว
ใช่แซวกัน
ไหนคุยกันยังไงอยากฟังเวลาคุณคุยอีสาน
ก็เวลากินข้าวโอ้แซ่บเนาะ
แซ่บ
โอ้แซ่บคักโอ้
อยู่เด้
คนอีสานไง คนอีสานนะทำอะไรก็ โอ๊ยปาดคือแซ่บคักแถวโอ๊ย
โอ้ย
อาหารอีหยัง
ใช่ได้มันเนี่ย
มันเอิญมาหยังปิ้งย่างบอกเอ้ย
อ้าว
ยอดคนกลุ่มเนี่ย
ใช่เลย
เข้าคำถามต่อไปดีกว่า
เขินเลยอะ